ครับผม มามามาบ้านนี่ก็เหมือนกับมาบ้านตัวเองนะครับผมอยากกินอะไรก็ทำเอาเองครับผม
แม่ก็ตาบอดเฮ็ดให้กินบ่ได้
แม่สายตาพอดีครับเพชรกินได้ไม่ได้เลยครับจากแฟนสาวสวัสดีครับผม สองเท่ากับหนึ่งหนุ่มนะ
ขวดน้ำนี่นี่เจ้ากินบ่ละเท่า
อืม
อยากกินกวดก็เปิดหมูเต้านี่นะ
กันนั่นละคน
เอามาให้ในจิต
มันถือเบิดแล้ว
เอาเพื่อนล้างมือ
ห่อนได้นี่ <laughs> นี่อย่างนี้เมีย นี่อย่างคือเมียเอาไกล มีใบรับประกันไหมครับภาษามีครับผม อ่ามันจะมีใบรับประกันให้เราสแกน คิว อาร์ code นะครับมีใบรับประกัน มันจะมีให้สแกน คิว อาร์ code ตั้งแต่ที่ท่านเริ่มสแกน คิว อาร์ code นั่นก็คือตั้งแต่เรารับเริ่มรับประกันนะครับมันจะมีอ่าข้อความอัตโนมัติตอบรับของท่านนะครับนะ วันที่ท่านเริ่มสแกนนั่นคืออ่า อ่ารับประกันนะครับเริ่มเริ่มประกันนะครับเริ่มรับประกันนะครับ อ่า มันจะมีถ้าเราเปิดกล่องขึ้นมาปุ๊บมันจะมี คิว อาร์ code ให้สแกนนะครับผมสแกนทันทีนะครับผม
ขายมับมับได้ขายจักอันนั้นไปละลูก
จังหวะเนี่ยแม่ขายให้ซอยนะ เสือลูกไส้ในเด้อวางสิเร็ว เอาเร็ว
ซื้อให้ลูกชายในเด้อเหลือตนศาสตร์มันจมแมบแมบอยู่ผู้เดียวอยู่เนี่ย
เห็นบ่เห็นบ่ ผู้ใดบ่อยากเฒ่าก็เปลี่ยนชื่อเป็นหนุ่มเปลี่ยนชื่อเป็นสาวนั่นตัว หลงรักยายเลยชอบยายยิ้ม มีเก็บให้เบิ่งบ่สแกน แบบใดว่าซั่นนะ มีคลิปให้เบิ่งบ่ว่าซั่นว่าโอ้ยผม ยายย้อยพูดถูกใจว่าซั่นนะ ยายย้อยกินข้าวแน่ว่าซั่นว่า มันกินอยู่เบิดมื้อครับ
ก็อันได้กินอันนั้น <laughs> มันเลยกินบ่ลงอิ่ม
อืม ทั้งขนมทั้งขนมเพิ่นนั่งกินอยู่เบิดมื้อครับ ยายยิ้มสวยป่ะ
เอ้าข่อยได้เจ้าบ่เพราะว่าข่อยยิ้มสวยเจ้าก็ซั่น
อืม รักคุณแม่เอาเฮ้ย
เฮ้ยว่าซั่น
เฮ้ยมาสั่นป่ะ วางได้ก่อน
ข่อยได้เจ้าอันข่อยยิ้มสวยติเฒ่าว่าซั่น
<laughs> วางได้พ่อ ได้ได้แม่ย้อนหยังเอา ฮะย้อนหยังริมยิ้มงามบ่
บ่
บ่
ย่านได้นาแท้
โอ้ยเนาะ
บ่มักไม่ว่ายิน
นะ
บ่มักเนาะ
ว่ามา
มักร้อยหยังก็สั่นจังได้กัน
อืม อ่ะมักหยังเอาเป็นเจ้าเจ้าเป็นหยังขึ้นได้กันเอา
เนาะ
เจ้าเป็นหยังขึ้นได้กันเอา
มักว่ามักว่าเขาเอากันรถก็
โอ้มักว่าเก่ากันรถ พ่อหนานี่มักเลยบ่
อืม
โอ้พ่อหนามักเลยครับผมบ่ได้มักรอยยิ้มย่อยๆนะ พ่อหนามักเลยครับเราให้ได้ยิ้มย่อย
ยิ้มบ่ทันหรอก
<laughs> อะ
ยิ้มบ่ทัน
ยัง อ๋อยิ้มบ่ท่านครับผมยิ้มบ่ท่านมักก่อนครับ โอเคครับผม <laughs> จะเสียเดี๋ยวจะบ่เห็นบ่ ข่อยฮักเจ้าหลายเด้ออีแม่ว่าซั่นว่า เห็นบ่อ่ะทุกคนพวกเจ้าเห็นรอยยิ้มนะครับแสดงว่าพ่อใหญ่ทนน่ะ อันฮักแม่ค่อยก่อนก่อนเล่าสิยิ้ม พ่อใหญ่ทนฮักก่อนพวกเจ้าเออพวกเจ้าฮักที่หลังพวกเจ้ารักรอยยิ้มยายย้อยใช่ปะพ่อใหญ่ทนเราบอกว่าบ่ได้ยิ้มกูก็ฮักนะวะ รักแรกพบเจอหน้าปุ๊บรักปั๊บ เนาะ <laughs> คุณ ยายน่ารักไปท่านมา จะพวกเจ้าบ่ท่านแต่ทนดอก แม่ยอยยิ้มหวานท่าน